ไอ้เปียมันบ่ลงตัวบ่นี่จู
มันบ่เคยตื่น
บ่
เก่ามันอยู่
ผมบ่ได้นอนดอกคือ มีเท่านี้ก็เฮ็ดเท่านี้
เขาเลี้ยงหยังนั่นก็ตั้งตัวแข็ง
ครับ
เออไปโลดแล้ว สงน้ำนี่ตะเนียตะเนีย
<laughs> มีน้ำเท่านี้ก็สงเท่านี้
ไอ้หูหู
ปีใหม่แล้วก็เป็นผู้ใหม่
เมียบอกอันไหนก็ต้องฟัง
ดีมีแห้งตัว
กูละว่ามันสูปานมันเป็นงานนี่อย่างแล้วก็เอาไปขาย
ตบหัวให้เลย เอาแห้งๆเลย
มาออกมา น้องอามมา
มาเด้อมาอาบน้ำน้ำยา
มาเร็วมาเร็ว
สุมาได้จังมือละนะยัน
2 วัน
สองมื้อนี้ละ
รวมญาติ
ยังบ่กลับ
รวมญาติ
มื้ออื่นก็ยังบ่กลับ
มา มาเร็วมาอาบน้ำน้ำยา
รดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
มื้ออื่นได้บ้านเฮาเขาไปแห่เพิ่นแห่ใหญ่เด้ล่ะ
มา อย่าตีน มา
มื้อสิไปบ้านยันอยู่
ไปลูกไปไป ป้าไป
มาตั้งน้ำแล้ว
แต่มันจ่า
ตั้งน้ำหมดปูเร็ว
ไปได้บุญเยอะๆเลยลูก
ไปเฮ็ดรถให้มัน
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เป็นจังได
เอาล่ะ
หลานคือลูกไปไงอยู่ทางหลังนั่นหลานเจ้าติพ่อใหญ่
<laughs>
หลานเจ้าติพ่อใหญ่
มามา
สิกินบ่ได้ก็
เร็ว
สิกินบ่ได้ลูกก็เหลียวเบิ่งหน้าเด้อ เออ
เอาให้เรียนเก่งๆบัดนี้ อย่าได้ตากแดด
เอา แล้วแม่ใครพามาเนี่ย
เรียนเก่งๆเด้อ
น้ำรถลูกหลาน
พุ่นเด้รถบ่อึดบ่อยากเต็มอยู่พุ่น
อุ้ยรถเต็มบ้านเนาะเฮาเนาะไม่ใช่เนาะรถเต็มบ้านเนาะ
เบิ่งไฟมีแห้งสำได้ละเอียดแต่
บ่
ย่างมา
พอๆกัน
เออเฮ้อ
เพิ่นคือว่า
สบายใช่ไหม
รถมีทุกหลังคาเฮี้ยนเห็นปะ
เออ ขี่ไปสวนเนี่ยไป สงสัยสิได้ขี่ปิกอัพกลับแล้วสภาพนี่
เฮ้ยแม่เดี๋ยวขี่กันนี้ไปเลย
มาบ้านแม่
เอาข้าวหอมเนี่ย
เออมาบ้านแม่เด้อ
เอาหอมมาบ่
บ่ข้าวหอมบ่มา
มาเขาสองตายายมาอยู่
ก็บอกมาสองตายาย
สบายเลยมา
ไปอยู่กับ ขายของซอยแม่เขา
บ่ได้มาหรอกพ่อ
เออ อยู่ที่ระยองไปส่งมือนั้น ผัวสิริบอกทางก็ไปทัว
ยาย
หลานเด้อยายไม่ไปต่อพอแล้ว
ผัวสิรินั่น
อาม
ว่าแต่สิริตัวสนอก
เออ
ต้องไปหาหมออยู่หันนี่เอาหลานมาหาหมอติลุง
<laughs>
ให้เป็นเจ้าเป็นนายเรียนเก่งๆอย่าไข่อย่าหนา
แต่ก็มันมาหมู่สุดท้ายแต่ว่าบอกจริงว่า พอให้แม่สิมาดอกมาแรงพอได้
ว
เอาบักดิงมาแล้วบ่
ให้อยู่ดีมีแห้ง
ไปแล้ว
ไปแล้ว
สี่ประตูนะ
บ่
รวย
สีขาวอ่ะ
หาเงินหาทองก็ให้ได้หลาย
ตัดอ้อย
จำบ่ได้
ข้าวเดียวกัน
มันผอมแล้วเด้
เอ้ยมันผอมที่ไหนมันก็อ้วนขึ้นเด้
อยู่ดีมีแห้งอย่าได้ตากแดดว่าแม่แม่
ไปส่งลูกมาแล้วพยาไปส่ง
<laughs>
มันตากอยู่แล้วว่า
อย่าทำงานตากแดดเด้อติเฮ็ดงานในห้องแอร์
แห้งจะได้ตากแดดแม่มกูบ่เอาได้วัน
เออให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
ปาดปัญญาจงจะมานั่งบัดนี้
เรียนหนังสือเก่งๆ
อืม
คือเห็นแต่ฉันลุงความ
เจ้าคนนายคนเด้
เล่าอยู่รถอยู่น้ำ
อ
เอ้ย
อัน ลัดไปปีภาษาตะกี้เนาะ
มาสิ
อันเพิ่นร้องเพลงหยังก็อันผู้เฒ่านะมีแต่ทำกับทำ
อยู่ดีไม่แห้งความเจ็บจะได้ความไข่มีได้เมีย
ให้การงานก้าวหน้า
ได้เมียเจ้าเมียนายเด้
ให้เงินเดือนคือ
เราเอาไป
อบักหลาก็เรียนเก่ง
ได้หลายๆเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
แต่ เราหนักงาน วันนี้รถอัน
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อยู่น้ำไปขับกันทั้งสอง วาสนามีแต่ลูกไม่ยิ่งเปิดไว้นี่ล่ะ